สวัสดีครับ กลับมาพบกับนายแบงค์ กับช่วงแนะนำเกม อ่า เกมนี้มีชื่อว่า อ่า เกมอะไร God for Rome อ่า เป็นเกมแนวไหนไม่รู้ อันนี้ยังไม่ลองเล่นเหมือนกัน ก็มาดูว่าผมจะรีวิวสดๆ อ่า ว่าเป็นยังไง เกมนี้มี พื้นที่ ประมาณ หนึ่งจุดสอง จิกะไบต์ อ่า จิกนะครับ ก็เยอะพอสมควร อ่า เดี๋ยวข้ามไปเลย ผมก็ข้ามๆไปเลย ถ้างั้น คงเดือ จริงๆก็อยากถ่ายทำเนื้อหานะ ไม่นานข้าจะได้ ของสวรรค์นรกและทุกสิ่ง ที่กั้นกลางกั้นอะไรวะ ครับหยุดโอ้ยแม่งขี้เกียจอ่านชิบหาย มาดูกันเลย ใครไม่ใช่ก็โหลดได้ อันนี้ผมใน Play Play Store อ่า ถ้าใครใน iTunes ก็ลองดูเผื่อมีนะครับ อ่า ประมาณนั้น โอ้ย ไม่รู้เรื่อง เป็นแนวผมเท่าที่ดูก็ เป็นแนวอย่างเงี้ย ไอเรียกอะไร แนว fighting ใช่ป่ะ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็เป็นหน้าสน ปาดซ้าย อ๋อ หนี แบบมันจะเหมือนเป็นเละเกล็ดเลือดอ่ะ อ่า ก็น่าสน อ่า ก็ดูวิธีเกตฟึบฟึบฟึบ เนี่ยประมาณเนี้ยก็น่าจะสนใจอยู่ไม่น้อยถ้าคนชอบแนวอย่างนี้ ผมว่าผมก็ตามหาอย่างนี้นะ แต่มันก็ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ อ่า มันไม่ใช่แบบแนว Open World อ่า Open Map อย่างนั้น เปิดแผนที่ แต่ก็จะดูเรื่อยๆ ประมาณถ่ายสักสิบนาทีเนาะ คลิปนี้ อ่า เผื่อคนจะได้ข้ามกอดูเอา อ่า ไม่ได้หวังอะไร ชืด ก็เหมือนเกมอะไรนะ ไอตัวเขียวๆชื่ออะไรนะผมสมัยนั้น เกมตู้กด ปกป้อง กรุงโรมอ่า เยี่ยมมากที่ ฟังนะเทพจุติ เราเราไม่มากนะเออไม่รู้ ก็ไม่ใช่แบบโหมดตะลุยอ่าสู้ตัวต่อตัวก็น่า สนใจมากเอ่อเราก็มาลองดูสักแมตช์ อ๋อมันจะเป็นแบบ quest คล้ายๆเหมือน พอผ่านด่านหนึ่ง เดี๋ยวก็มาดูกันว่าประมาณไหน น่าจะซื้อเหมือนน่าจะสู้เป็นด่านๆเหมือน เมื่อก่อนอ่ะอ๋อนั่นแหละ อย่างที่คิด เหมือนตะลุยเส้นทางหนึ่งสู้คนหนึ่งอืมประมาณนี้ อีกสักหน่อยเนาะแค่นี้ก็พอแล้วพอรู้เรื่อง เกมนี้ไฟล์เยอะ มีการจัด อ๋อมีการจัดเป็นชุดด้วยอ่าเหมือน สลับกัน tag team อ่าเป็นแบบแนว tag team นะครับ <coughs> พูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยอ่า ไม่ค่อยถนัดเลย อ่า ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้หรือหาโหลดกันได้เลยอ่า กดไลค์ Follow ที่แฟนเพจได้ ถ้าใครชอบอ่าผมก็อาจจะลงช้าหน่อย แต่เร็วที่สุดก็ Subscribe อ่า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอ่า ส่วนฮีโร่ก็ไว้เจอกัน ถ้ามีอะไรน่าสนใจ เฮ้ยฮีโร่ ผมบอกเวลไว้อยู่อ๋อโอเคบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ